ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนจะใช้จะจ่ายจะกินอะไรเนี่ยคิดแล้วคิดอีกมีเงินยี่สิบบาทแหมก็จะเลี้ยงน้องนะแต่เลี้ยงสาวเนี่ยอาจจะสองพัน
อ่า เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
อะไรอย่างนี้
นี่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 
มีเป็นเหรียญแบบนี้บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าอิ่มได้เพราะว่าที่นี่นะทุกเมนูราคาสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ได้ใช่ไหม
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาทตั้งอยู่เชิงสะพานกอบกุลรำลึกจังหวัดราชบุรีร้านนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารอีสานค่ะเจ้าของก็คือคุณจิรประภาหรือว่าป้าต่อและคุณสุนิตหรือว่าน้องแต่เป็นสองแม่ลูกใจดี
คุณลุงมาทานที่นี่บ่อยไหมครับ ทำไมถึงเลือกมาทานที่นี่
ครับ
เห็นใจชาวบ้านที่มีรายได้น้อยแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เลยตั้งใจขายเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นซึ่งนอกจากราคาถูกแล้วรสชาติก็อร่อยอีกด้วย
ครับ
เมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีเส้นให้เลือกหลากหลายนะเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่อื่นๆอีกมากมาย
ครับ
เครื่องก็แน่นด้วยจัดเต็มเลยหมูสับหมูแดงลูกชิ้นเต้าหู้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสิบบาทเท่านั้น
โอ้โหดูหมูแดงดิ
โอ้ก็ถือว่าคุ้มมากนะสำหรับสิบบาทจะกินน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟหรือว่าอะไรนี่น้ำตกหรือเปล่าเนี่ย
ครับ น้ำตกฮะอันนี้น่าเป็นน้ำตกสาลิกาฮะน้องเอ๋ย
โอ้ ไม่ใช่ค่ะใครกินเนี่ยนะคะก็ต้องติดใจในรสชาติแล้วก็บอกกันปากต่อปากนอกจากก๋วยเตี๋ยวที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ยังมีเมนูอีสานไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตก
โอ้โห
ส้มตำปูปลาร้าหอยดองตำไทย
นี่เอาใจสายอีสานสายแซ่บ
อันนี้ต้องแอบกลืนน้ำลายนิดนึงโอ้โหเปรี้ยวปากเลย
<laughs> สิบบาทเหรอแม่เจ้าโอ้โห
สิบบาท ย้ำกันค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือสิบบาทเท่านั้นปริมาณเนี่ยต้องบอกว่าไม่มากไม่น้อยก็คือพอดีสมราคาแหละ
ครับ ครับ
เหมาะกับคนที่อยากทานหลายๆอย่างแต่ตัดสินใจไม่ได้สั่งทุกเมนูมาเลยมานั่งกินทีเดียวและเพราะว่าการ
อ่า
คุณลุงมาทานที่นี่บ่อยไหมครับ
ที่สั่งทุกเมนูเนี่ยมันราคาเราเอื้อมถึงด้วยนะ
ทำไมถึงเลือกมาทานที่นี่
ซึ่งป้าต่อกับน้องแต่เล่าว่าก่อนหน้านี้ก็ค้าขายอยู่ที่ตลาดเทศบาลเมืองราชบุรีแต่ว่าเจอพิษเศรษฐกิจค้าขายขาดทุนประกอบกับเจอโควิด สิบเก้า ไปอีกขายของได้น้อยลงเลยตัดสินใจปิดร้านแล้วกันหันมาขายก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำเมนูละสิบบาทช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยน้องๆนักศึกษาได้กินอิ่มนอนหลับมีแรงต่อสู้ในวันรุ่งขึ้นกำไรได้ไหมต้องบอกว่าได้นะแต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยก็ถือว่าพออยู่ได้ในอนาคตก็ยังจะขายราคาสิบบาทไม่เปลี่ยนแปลงใครสนใจไปอุดหนุนไปลองชิมดูนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอยู่เชิงสะพานกอบกุลรำลึกจังหวัดราชบุรีเขาเปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงก็หมดแล้วอ๋อ
ครับ ครับ โอ้โหต้มยำเมื่อกี้สิบบาทก็คุ้มแล้วอ่ะ
ชอบเมนูลาบมากเลยอะ
อ่าอ่ามีสี่สิบละอ่ะเมนูลาบหนึ่งอะไรอีก
อ่ะ น้ำตก
น้ำตกหนึ่ง
ส้มตำ
ส้มตำให้พี่บ้างดิพี่พี่ก็ไม่ได้กินเลยนะ
เอาเหรอ อันนี้ไงให้อีกหนึ่งเมนูไง
อ่าให้น้องเอ๋ยแล้วกันให้น้องเอ๋ยกินนะ
ก๋วยเตี๋ยวละกัน
อ่าก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม
แหมสี่สิบบาท
กินได้หลายอย่างแล้วนะเมนูสิบบาทถูกมากแล้วก็ไม่ได้แบบว่าใส่น้อยนะ
โอ้ โหคุ้มมากๆให้เยอะอยู่นะเออ
ลูกชิ้นก็ลูกใหญ่ๆหมูแดงก็สามสี่ชิ้นนะ
สมราคาเลยใช
คือที่เห็นเยอะนี่ไม่ใช่ว่านักข่าวไปถ่ายนะเลยแบบให้เยอะนะคือปกติเนี่ยให้เยอะแบบนี้อยู่แล้วนะครับอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ
่ จริง เขาให้อย่างนี้ตลอดนะ อืม ค่ะ